อภินิหารพุทธาคมและความศักดิ์สิทธิ์ พระครูภาวนาภิมล หลวงปู่สุข ธัมมโชโต พิสูจน์พระอริยสงฆ์ เวลามีผู้ขออนุเคราะห์ ให้ช่วยทำน้ำมนต์ให้ ท่านก็จะให้ผู้ซึ่งต้องการ อยากได้นิมนต์ไปตักน้ำใส่ขันมาแล้วท่านก็จะเอาแท่งดินสอหรือแท่งวัตถุอะไรก็ได้ที่ท่านสามารถหยิบฉวยได้ในขณะนั้นขึ้นมาเคาะๆที่ปากขันน้ำมนต์ เพียงครู่เดียวก็เสร็จพิธีโดยที่ท่านมิได้มีการหลับตาทำสมาธิหรือเสกเป่ามนตราใดๆทั้งสิ้น ตลอดจนการจุดเทียนเพื่อหยดน้ำตาเทียนลงไปในน้ำมนต์ก็ไม่มี ซึ่งก็ได้ทราบว่าในการต่อมาเหมือนกันว่าน้ำมนต์ของท่านที่เกิดจากการเพียงเอาแท่งดินสอหรือแท่งวัตถุเคาะที่ปากขันน้ำมนต์ เท่านั้นมีผู้คนไปใช้ เรื่องสะเดาะเคราะห์ตลอดจนอธิษฐานใช้ในสิ่งที่ไม่เกินไปกว่ามนุษย์จะพึงมีได้ส่วนใหญ่แล้วประสบผลตามความมุ่งหมายได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องการปลุกเสกของดีหรือวัตถุมงคลก็เช่นกัน เท่าที่ทราบจากการบอกเล่าของหลายๆท่าน ต่างกล่าวตรงกันว่าหลวงปู่สุขท่านไม่เหมือนใครคือเวลามีใครเอาวัตถุมงคลให้ท่านช่วยปลุกเสกให้ท่านก็จะเพียงจับจับแตะแตะหรือหยิบโมวัตถุมงคล เหมือนดังเช่นพระเกจิอาจารย์ส่วนใหญ่โดยทั่วไป จะมีก็แต่เพียงในระหว่างที่หยิบหรือแตะวัตถุมงคลนั้นหลวงปู่สุขจะภาวนาคาถาซึ่งก็ฟังไม่ถนัดนักเพราะท่านว่าของท่านเพียงเบาๆแบบในใจเสียมากกว่าท่านทำของท่านดังที่ว่านี้อยู่เพียงแต่ท่านหยิบหยิบแตะแตะ และภาวนาคาถาโดยที่ตามของท่านยังลืมมองของที่อยู่ตรงหน้าว่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพคุ้มครองป้องกันอันตรายได้แต่ก็ปรากฏว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยได้พบประสบความศักดิ์สิทธิ์ในวัตถุมงคลของท่านและหลายคนในขณะนี้ยังมีชีวิตอยู่สามารถยืนยันเรื่องดังกล่าวได้